สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายนะคะ คลิปนี้เราจะมาทบทวนไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นระดับพื้นฐานในบทที่ ยี่สิบแปด กันต่อนะคะ ไวยากรณ์ข้อแรกของบทที่ ยี่สิบแปด โครงสร้างไวยากรณ์ของเขาก็คือคำกริยาตัวที่หนึ่งเป็นคำกริยารูป must นะคะ แต่ว่าเราจะตัด must ทิ้ง เชื่อมด้วยไวยากรณ์นาการะแล้วก็ตามด้วยคำกริยาตัวที่สองค่ะ ไวยากรณ์เนี้ยมันจะเป็นการอธิบายว่าทำกริยาตัวที่หนึ่งไปด้วย ทำกริยาตัวที่สองไปด้วย ทำกิจกรรมที่หนึ่งไปด้วย ทำกิจกรรมที่สองไปด้วยนั่นเองนะคะ โดยที่คำกริยาตัวที่สองเนี่ยค่ะ มันจะเป็นคำกริยาหลักของประโยค คำกริยาหลักของประโยคแปลว่าอะไร ให้เรานึกถึงว่าเวลาที่เราทำกิจกรรมสองอย่างพร้อมกัน มันจะต้องมีอยู่หนึ่งกิจกรรมที่เราทำเป็นหลักอยู่แล้ว แล้วเราก็ทำกิจกรรมอีกอันนึงเสริมเพิ่มเติมเข้ามา เราไปดูประโยคตัวอย่างภาษาไทยก่อนก็ได้นะคะ เราจะได้พอเห็นภาพมากขึ้น อย่างเช่นตัวอย่างแรกเขาบอกว่าอ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วย กินขนมปังไปด้วย ก็ให้เรานึกก่อนว่าระหว่างสองกิจกรรมเนี้ยเราทำอะไรอยู่เป็นหลัก แล้วเราทำอะไรเสริมเพิ่มเติมเข้ามา ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยเราอ่านหนังสือพิมพ์เป็นหลัก แล้วเราก็เพิ่มการกินขนมปังเข้าไป เพื่อให้การอ่านหนังสือพิมพ์ของเรามันมีอรรถรสมากขึ้น แสดงว่ากินขนมปังมันก็จะต้องเป็นกิจกรรมที่ทำเสริมเพิ่มเติมเข้ามา กินขนมปังเนี่ยจะเป็นคำกริยาตัวที่หนึ่ง อ่านหนังสือพิมพ์เป็นกิจกรรมหลักเป็นคำกริยาหลักก็จะอยู่ที่คำกริยาตัวที่สองท้ายประโยค แล้วเราจะแต่งประโยคเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ยังไง ก็จะแต่งได้แบบนี้ค่ะ ปังโงะทาเบนางาระชิมบุโนะโยมิมัส คำกริยาตัวที่หนึ่งกินใช่ไหมคะ ก็คือทาเบมัสตัดมัสทิ้ง มันก็เลยเหลือทาเบะไปเชื่อมกับไวยากรณ์ก็เลยกลายเป็นทาเบนางาระแบบนี้นะคะ ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เอาภาษาไทยก่อน ทำความสะอาดห้องไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย ให้เรานึกก่อนว่าสองกิจกรรมเนี้ยเราทำอะไรเป็นหลัก แล้วเราทำอะไรเสริมเพิ่มเติมเข้ามา ตัวอย่างที่สองเนี่ยเราทำความสะอาดห้องเป็นหลัก แล้วเราก็เปิดเพลงฟังไปด้วย ไม่ให้การทำความสะอาดของเราเนี่ยมันน่าเบื่อเกินไป แสดงว่าฟังเพลงก็จะเป็นคำกริยาตัวที่หนึ่ง ทำความสะอาดห้องก็เป็นคำกริยาหลัก เป็นคำกริยาตัวที่สองท้ายประโยค เราก็จะแต่งประโยคภาษาญี่ปุ่นได้ว่า 音楽を聴きながら部屋を掃除しますคำกริยาตัวที่หนึ่งนะคะ ฟังก็คือคิคิมัส ตัดมัสทิ้งก็เหลือคิคิ แล้วก็เชื่อมกับไวยากรณ์นางาระ มันก็เลยเป็นคิคินางาระแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ไวยากรณ์นาการะยังมีวิธีการใช้งานอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือใช้ในการอธิบายว่าทำกริยาสองอย่าง ทำกิจกรรมสองอย่าง อย่างต่อเนื่องในช่วงระยะเวลาใดช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ ถ้างงไปดูประโยคภาษาไทยกันก่อน ตัวอย่างนี้บอกว่าเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยไปด้วย ทำงานพิเศษไปด้วย แบบเนี้ยก็ใช้ไวยากรณ์นาการะได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปแต่งประโยค เราก็มาพิจารณากันก่อนว่า สองกิจกรรมเนี้ยอะไรเป็นการกระทำหลัก อะไรเป็นการกระทำที่เราเสริมเพิ่มเติมเข้ามา การกระทำหลักก็คือเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยใช่ไหม เพราะว่าเราต้องไปเรียนหนังสือทุกวัน ส่วนการทำงานพิเศษเราอาจจะทำเสริมเพิ่มเติมบางวัน ก็จะเป็นคำกริยาตัวที่หนึ่ง แต่งประโยคภาษาญี่ปุ่นได้ว่า アルバイトをしながら大学で勉強していますเรียนที่มหาวิทยาลัยไปด้วย ทำงานพิเศษไปด้วย ไวยากรณ์ข้อที่สองนะคะ ง่ายมากๆเลยก็คือคำกริยารูปเตอิมัส คำกริยารูปเตอิมัสในบทที่ ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะ จะใช้ในการอธิบายว่าทำสิ่งใดซ้ำๆจนเป็นกิจวัตร อย่างเช่นตัวอย่างแรกเขาบอกว่าดูข่าวไปด้วย ดื่มกาแฟไปด้วยทุกเช้า เป็นกิจวัตรที่เราทำทุกๆเช้านะคะ เราก็จะแต่งประโยคได้ว่า 毎朝コーヒーを飲みながらニュースを見ていますหรือตัวอย่างนี้ เล่นเทนนิสทุกวันเสาร์ อันนี้ก็เป็นกิจวัตรที่เราทำทุกสัปดาห์ในวันเสาร์ เราก็จะแต่งประโยคได้ว่า 毎週の土曜日テニスをしていますไวยากรณ์ข้อที่สามค่ะ เรียกกันง่ายๆว่าไวยากรณ์ชิชิ โครงสร้างไวยากรณ์ของเขานะคะ จะใช้รูปธรรมดาตามด้วยชิ รูปธรรมดาตามด้วยชิค่ะ รูปธรรมดาก็ประกอบด้วยคำกริยารูปธรรมดา คำคุณศัพท์อิรูปธรรมดา คำคุณศัพท์นะและคำนามรูปธรรมดาค่ะ เขาจะมีวิธีการใช้งานได้สองแบบ แบบแรกก็คือเป็นการอธิบายว่าหัวเรื่องของประโยคเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง โดยจะพูดถึงลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกันมากกว่าสองเรื่องขึ้นไป และประโยคไหนที่เคยใช้คำช่วยโอะหรือคำช่วยกะ ถ้ามาอยู่ในไวยากรณ์ชิชิมันจะถูกเปลี่ยนเป็นคำช่วยโมะค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างดีกว่าจะได้ไม่งง อย่างเช่นตัวอย่างแรกเขากำลังอธิบายเกี่ยวกับเสื้อเชิ้ตว่าเสื้อเชิ้ตตัวนี้เนี่ยนะ ดีไซน์ก็ดี สีก็สวย ราคาก็ไม่แพง เป็นการอธิบายข้อดีของเสื้อเชิ้ตตัวนี้ค่ะ ถ้าเราเริ่มจากการแต่งประโยคพื้นฐานธรรมดาธรรมดา เราจะได้ประโยคนี้このシャツはデザインがいいですประโยคที่หนึ่ง色が綺麗ですประโยคที่สอง値段が高くないですประโยคที่สามแต่ถ้าเราต้องการสื่อสารภาษาญี่ปุ่นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยการอธิบายเกี่ยวกับเสื้อเชิ้ตตัวนี้ด้วยประโยคใหม่ ก็จะใช้ไวยากรณ์ชี่ชี่แบบนี้このシャツはデザインもいいし、色も綺麗だし、値段も高くないですเสื้อเชิ้ตตัวนี้เนี่ยดีไซน์ก็ดี สีก็สวย ราคาก็ไม่แพงนะ และอีกวิธีการใช้งานหนึ่งของไวยากรณ์ชิชินะคะ ก็คือใช้ในการยกตัวอย่างเหตุผลที่มีมากกว่าหนึ่งเหตุผลค่ะ อย่างเช่นเราต้องการจะอธิบายเหตุผลอะไรบางอย่าง แล้วมันมีเหตุผลมากกว่าหนึ่งข้อ มากกว่าหนึ่งเรื่อง เราก็ใช้ไวยากรณ์ชิชินี้ได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้เขาบอกว่าคาเฟ่นี้เนี่ยเค้กก็อร่อย ราคาก็ถูก จึงมาบ่อยๆ ถ้าเราแต่งประโยคแบบพื้นฐานง่ายๆ เราจะได้ประโยคสามประโยคสั้นๆแบบนี้นะคะ ก็คือこのカフェはケーキが美味しいです。値段が安いです。よく来ます。แล้วเราเห็นอะไรไหมคะ สองประโยคแรกเนี่ยมันเป็นเหตุ ส่วนประโยคสุดท้ายด้านหลังสุดมันเป็นผล เรามาที่นี่บ่อยๆ เพราะอะไร เพราะว่าเค้กมันอร่อย แล้วราคามันก็ถูก มีเหตุผลสองข้อเลย เราอยากจะสื่อสารเป็นภาษาญี่ปุ่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ เราใช้ไวยากรณ์ชิชิเข้ามาช่วย เราจะได้ประโยคแบบนี้ค่ะこのカフェはケーキもおいしいし、値段も安いし、よく来ます。ไวยากรณ์ข้อที่สี่จะเป็นการฝึกใช้งานคำสันธาน คำเชื่อมประโยค โซเรเด โซเรเดจะใช้พูดถึงผลที่เกิดขึ้นตามมาจากเหตุในประโยคก่อนหน้า ตัวเขาเนี่ยจะแปลว่า ดังนั้น หรือแปลว่า จึง เรามาดูตัวอย่างเดิมเลย คาเฟ่เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราบอกว่าเรามาที่นี่บ่อยๆ เพราะอะไร เพราะว่าเค้กมันอร่อย แล้วราคามันก็ถูก เราแต่งประโยคด้วยไวยากรณ์ชิชิได้แบบนี้ ถูกไหมこのカフェはケーキもおいしいし、値段も安いし、よく来ます。ทีนี้ถ้าเราต้องการจะบอกผลแบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ทำให้รูปประโยคทั้งสามประโยคเนี้ยมัน smooth เชื่อมต่อกันได้แบบราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใส่โซเลเดเข้าไปตรงนี้ กลายเป็นこのカフェはケーキもおいしいし、値段も安いし、それでよく来ます。คาเฟ่เนี้ยเค้กก็อร่อย ราคาก็ถูก ฉันจึงมาบ่อยๆ และไวยากรณ์ข้อสุดท้ายของบทที่ ยี่สิบแปด นะคะ จะเป็นการใช้ไวยากรณ์โตกิร่วมกับคำช่วยค่ะ อันนี้ไม่มีอะไรเลย เป็นไวยากรณ์เสริมเพิ่มเติมเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเฉยๆนะคะ เขาอธิบายว่าเนื่องจากไวยากรณ์โตกิเนี่ยตัวเขาอ่ะเป็นคำนาม จึงสามารถเติมคำช่วยเข้ามาได้ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้勉強するときは音楽を聴きませんตอนที่เรียนหนังสือเนี่ยจะไม่ฟังเพลง ปกติไวยากรณ์โตกิมันจะไม่มีคำช่วยต่อท้ายใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น勉強するとき音楽を聴きませんแบบที่เราเคยเรียนกันไป แต่ว่าประโยคนี้มันใส่คำช่วยวะเข้ามา มันจะหมายความว่าอะไร คำช่วยวะคือชี้ topic ของประโยค ชี้ส่วนที่เราต้องการจะเน้น ดังนั้นประโยคนี้มันก็จะเป็นการเน้นว่า ตอนที่เรียนหนังสือเนี่ยนะ เราจะไม่ฟังเพลง แต่ถ้าเราไม่เรียนหนังสือ อย่างเช่นตอนที่เราทำการบ้าน เราอาจจะเปิดเพลงฟัง ตอนที่เราทำอาหารเราอาจจะเปิดเพลงฟัง แต่เราจะไม่เปิดเพลงฟัง ตอนที่เรียน เป็นการเน้นตอนที่เรียนนะคะ เนื้อหาไวยากรณ์ของบทที่ ยี่สิบแปด ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ มี ห้า ข้อเป็นไวยากรณ์แบบสั้นๆ ง่ายๆ แต่ก็อย่าลืมทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เราจะได้เข้าใจวิธีการใช้งานไวยากรณ์ได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์กับคันจิด้วย ถ้าน้องๆคนไหนชอบการสรุปไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆสไตล์พี่กระต่าย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของพี่กระต่าย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปออกมาเร็วๆนะคะ คลิปถัดไปมีบทที่ ยี่สิบเก้า รออยู่ ก็ฝากน้องๆติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับบทที่ ยี่สิบแปด ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ